မြန်မာပြည်ဘယ်ကလာ။
မြန်မာပြည် ကျွန်တော် ရန်ကုန်ကပါ။
ရန်ကုန်ကနေ။
ဟုတ်ကဲ့။
ထိုင်းအလုပ်နဲ့ ပစ္စည်းတက်တာပေါ့နော်။
ဟုတ်ကဲ့၊ အလုပ်နဲ့ပစ္စည်းပါ။
ညီ အခုကြားတော့ ဘာညီ ဟိုလာ စစ်မှုထမ်းနဲ့ပါတာလား။
ကျွန်တော်စစ်မှုထမ်းနဲ့ ကျွန်တော်စစ်တပ်ထဲကနေလာတာ။
စစ်တပ်ထဲကနေလာတာ။
ဟုတ်ကဲ့။
စစ်တပ်ထဲထွက်ပြေးလာပေါ့နော်။
ဟုတ်ပါတယ်။
အခုရောက်အောင်ခေါ်လာတယ်လား။
ဟုတ်ပါတယ်၊ ရောက်အောင်ခေါ်ပြီးတော့။
ဟို ငါညီတက်ဘယ်မှာလောက်ရှိတော့လဲ။
ကျွန်တော် ကာကွယ်ရေးပစ္စည်းထုတ်လုပ်တဲ့
ကာကွယ်ရေးပစ္စည်းထုတ်လုပ်တဲ့စက်ရုံ။
သေနတ်တို့ ဗုံးတို့ ထုတ်တဲ့စက်ရုံ။
အော် ကာကွယ်ရေးပစ္စည်း ဒီပါ သေနတ် ကျည်ဆန် ဗုံး
ဟုတ်။
အဲ့ကနေပြီးတော့ ဝင်လာကြာပြီလားညီက။
ကြာပါပြီ။
ဘယ်နှစ်နှစ်လောက်ရှိပါလဲစစ်တပ်တော့။
ကျွန်တော် 10 နှစ်လောက်ရှိပါပြီ။
အော် 10 နှစ်လောက်ရှိပါပြီ။ အခုကဘာလို့ညီထွက်လာတော့ပေါ့။
ကျွန်တော်ထွက်လာတာတော့ သဘောမကျလို့ပါ။ ဒီစစ်တပ်ကသဘောမကျလို့ပါ။
ပြီးတော့လည်းညီကလည်းပြည်သူဘက်ကရပ်တည်ပေးလို့။
ဟုတ်ကဲ့။
ဒီအခုဖြစ်လာတဲ့ အခုဖြစ်နေတဲ့ဟာတွေငါညီတို့လည်းတွေ့ရဟုတ်လား။ အကောင်းဆုံးငါညီတို့လည်းသိတော့ပေါ့နော်။
ဟုတ်ကဲ့။
အခုဒီလိုထွက်လာတော့ ဟိုဘယ်လိုပြောလဲ ဒီလိုစစ်တပ်ထဲနေငါညီကပြေးလာပေါ့နော်။
ဟုတ်ကဲ့။
အဲတော့ပြေးလာတော့လမ်းမှာဘယ်လိုအခြေအနေရှိလဲ။ အကိုနဲ့ဘယ်လိုအဆက်အသွယ်ရ။
ကိုနဲ့ကကျွန်တော် TikTok မှာကြည့်တယ်။ TikTok မှာအခုဗီဒီယိုလေးကျွန်တော်ကြည့်တယ်။ အခုဗီဒီယိုလေးကြည့်တော့ အခုဗီဒီယိုလေးကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်အခုလည်းထိတ်လန့်မိတာပေါ့။ ဒီထိတ်လန့်မိပြီးတော့လာတော့ဒီ
ဒီရောက်လာနော်။ လမ်းမှာအန္တရာယ်ကင်းလား။
ဟုတ်ကဲ့၊ လမ်းမှာလည်းကင်းပါတယ်။
နော် ရန်ကုန်နေကိုဒီအန္တရာယ်ကင်းနဲ့ခေါ်ပေးရနော်။
ဟုတ်ကဲ့၊ အန္တရာယ်ကင်းပါတယ်။
ညီကတော့ပထမတော့ညီကစစ်တပ်ကနေထွက်လာတယ်ဆိုတော့ မေးတော့လည်းကြောက်တယ်ဟုတ်။
ဟုတ်။
အခုရော အခုရောက်လာတော့ဘယ်လိုညီစိတ်တော့ဘယ်လိုဖြစ်လဲ။ အေး ချောကျူနဲ့ရောက်လာတော့။
ဟုတ်ကဲ့၊ လွတ်လပ်တယ်လို့ခံစားပါတယ်။ လွတ်လပ်ပြီးတော့အေးအေးဖြစ်ပါတယ်ခံစား။
နောက်ဟိုလာမဲ့မင်းတို့လိုမျိုးစစ်သားတွေရှိလို့ရှိရင်ရောဘာပြောချင်လဲ။
ဟောသူတို့လည်းအမြန်ဆုံးလာကြပါလို့ကြိုဆိုပါတယ်လို့ဒီမှာ။ အမြန်ဆုံးလာထွက်လာကြပါလို့ပြောချင်ပါတယ်။
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။
ဟုတ်။
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ครับ ลองคอมเมนต์ดู คนไทยมันจะปลอดภัยไหมอะ หลายๆวันก่อนเนี่ยผมพูดถึงว่า เมื่อมีสงครามเกิดขึ้น แล้วมีคนหนีภัยสงครามเข้ามา แล้วมันมีทหารพม่าปนมาไหม วันนี้พิสูจน์แล้วมีอยู่จริง นะครับ ในคลิปนี้เพิ่ง อัปโหลดขึ้นแค่2วันที่แล้วนะ แสดงว่ายังอยู่นะครับ เขาสัมภาษณ์ทหารพม่าหนีทัพที่มหาชัย เป็นคนพม่าสัมภาษณ์กันเอง นะครับ เขาอยู่ในสรรพวุธของพม่าเนี่ยมาเป็น10 ปี แสดงว่าอะไรครับ 1. ผลิตปืนได้ 2. ประกอบอาวุธเป็น 3. ประกอบระเบิดเป็น 4. ใช้อาวุธเป็น ด้วยการอยู่สรรพวุธมา10 กว่าปี แล้วก็เคยผ่านสงครามมาแล้ว แล้วเขาก็หนีทัพ มาที่ประเทศไทย ถ้าสมมติว่ามีคนพวกนี้เยอะๆ เข้ามาแฝงตัวอยู่ในไทย คิดว่ามันจะเป็นแรงงานปกติไหมครับ มันจะปลอดภัยไหมอ่ะ ซึ่งหนีทัพมา เอกสารมันไม่มีแน่นอน มันเป็นภัยจากคนต่างด้าวแน่นอน นะครับ ฉะนั้น การออกบัตรชมพูหรือว่าเมคเอกสารขึ้นมาเนี่ย ถามว่ามันทำได้ไหม ทำได้ครับ ทำได้ ในวันที่มาใหม่ๆ มันอาจจะติ๋มๆหลบๆซ่อนๆ แต่ถ้ามันรวมตัวกันได้ หรือ มีคนที่เป็นพม่าเป็นเจ้าใหญ่นายโตหรือเป็นองค์กรอะไรต่างๆ ชักชวนเขาไปเป็นแนวร่วมอ่ะ ประเทศไทยจะอยู่ยังไง ใช้อาวุธเป็น ผลิตปืนเป็น ประกอบระเบิดเป็น มันไม่ปลอดภัยนะครับ นี่คือภัยความมั่นคงที่มีทหารพม่าแตกทัพเข้ามาอยู่ในไทย อันตรายมาก ถามว่าหน่วยงานความมั่นคงเห็นไหม เขาอาจจะหาข้อมูลหาคลิปหาหลักฐานไม่ได้ หาหลักฐานไม่เจอ ผมก็ไปเจอโดยบังเอิญนะครับไถไปไถมาเดี๋ยวก็เจอเอง ตอนแรกเขาก็สัมภาษณ์แรงงานพม่าคนอื่นปกติแหละนะครับ เขาก็ช่วยๆกันเพื่อให้มีที่อยู่ที่กินในประเทศไทย แต่มาเจอคลิปเนี้ย คนไทยไม่ปลอดภัยครับ ถ้าพวกนี้รวมตัวกันได้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ใจผมนะ อยากให้ปฏิวัติไวๆนะครับ จะได้เรียกร้องให้ทุกองค์กรทุกหน่วยงานทุก NGO ยี่ห้อพม่าออกจากประเทศไทยไปให้หมด เรียกร้องกันจังเลยนะครับ ถ้ามันเสริมสร้างเครือข่ายในประเทศไทยแข็งแกร่งเนี่ย ประเทศไทยอันตรายนะครับ มีทั้งคนนะครับ อย่าคิดว่าพม่าไม่มีความรู้ อย่าคิดว่าพม่าโง่นะ อย่าเด็ดขาด อย่าประมาทนะครับ คนพวกนี้ทำตัวหนิมๆ ติ๋มๆ แฝงตัว ส่วนไอ้ที่เปิดตัวก็คือพวก NGO ทั้งหลายที่เรียกร้อง อันนั้นก็คือเปิดหน้าสู้แล้วนะครับ แล้วคนใต้ดินเหล่านี้มันจะเป็นกองกำลังได้วันไหน ทหารตำรวจควรคิดแล้วนะครับ ควรหาข่าวแล้วก็เก็บพวกนี้ออกจากประเทศ ในส่วนตัวผมนะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนมีลูกไหม แต่ผมมี ถ้าสมมุติว่าในอนาคตลูกเราเรียนจบมา ไปสมัครงานแล้วเขาไม่เอา เขาเอาแต่พม่า หางานทำไม่ได้ พอจะมาขายของ ก็ขายไม่ได้ เพราะว่ามีต่างชาติมาขายของในไทยเยอะ คนไทยจะไม่มีทิศทางทำมาหากิน ทุกวันนี้ก็เห็นแล้วในชนชั้นแรงงาน ถูกไหมครับ ว่าโรงงานหรือบริษัทก่อสร้างเขาไม่เอาคนไทยแล้ว เขาเอาแต่ต่างด้าว ต่อไปถ้าเป็นเกี่ยวกับการค้าการขายหรือเป็นรูปแบบบริษัทล่ะ ในอนาคตอ่ะ มันจะขยายตัวไหม การไม่รับคนไทยรับแต่คนต่างด้าวแบบเนี้ย มันเกิดขึ้นแน่นอนครับ ถ้าไม่รีบตัดไฟแต่ต้นลม คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน